เรามาคุยกันต่อค่ะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังปุ้มเองเชื่อว่าคุณผู้ฟังกำลังอยากรู้ต่อเลยอาจารย์คะที่อาจารย์ไล่เรียงให้พวกเราฟังคำว่าความมั่นคงคำว่ามิตรประเทศคำว่าเวลาใครเข้ามาเสนออะไรเวลาที่เราเนื้อหอมเนี่ย เราไม่ต้องรับทุกข้อก็ได้เราต้องพิจารณาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักอาจารย์ช่วยให้ความรู้พวกเราชาวฟ้าสายบายสิริวัลทั่วประเทศต่อเลยค่ะ
ครับคือตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยประเทศที่เข้ามาเนี่ยเขาขัดแย้งกันเอายกตัวอย่างสหรัฐกับจีนเนี่ยขัดแย้งกันสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยขัดแย้งกันนะครับ อิหร่าน กับซาอุดิอาระเบียขัดแย้งกัน นะครับแต่เป็นมิตรกับเรานะครับเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ขัดแย้งกัน นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ในหลายประเทศในต่อกลางก็ขัดแย้งกันอิสราเอลกับปาเลสไตน์กับอาหรับก็ขัดแย้งกันเรื่องเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องที่เราทราบอยู่นะครับแล้วเราก็ต้องระวังนะครับไม่ให้ความขัดแย้งเหล่านี้นะครับมันมากระทบเราแต่ว่าเขาอาจจะเข้ามาพยายามดึงเรา ให้ไปเป็นพวกอันนี้ก็ธรรมดาใครๆก็หาพวก ในเวทีโลกนะครับไม่มีพวกจะอยู่ยากนะครับของเราก็มีพวกชัดๆอยู่เก้าประเทศก็คือในอาเซียน พอเป็นพวกกันแล้วเนี่ยไม่เคยรบกันอีกเลยเมื่อก่อนรบกันนะครับ สิงคโปร์มาเลมาเลเซียอินโดนีเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ลงไม้ลงมือเลยนะครับส่งกองกำลังบุกกันเลย นะครับก็มีไทยเนี่ยไปห้ามทัพไว้ ไปชวนเขาไปเล่นกอล์ฟที่แหลมแท่น แล้วก็ขอก่อตั้งสมาคมอาเซียนอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับวันที่ไปก่อตั้งสมาคมอาเซียนก็บอกเขาว่าไม่ต้องใส่สูทมาหรอกใส่ชุดกีฬาไปเล่นกอล์ฟกันที่บางแสนก็จะได้คุยกันว่าจะร่วมมือกันยังไงถ้ามัวแต่ทะเลาะกันเดี๋ยวคอมมิวนิสต์มายึดหมดทุกประเทศ ห้าประเทศก็เลยตกลงร่วมจัดตั้ง นะครับสมาคมอาเซียนเมื่อปีคริสตศักราชหนึ่งเก้าหกเจ็ด อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องนี้คุณกวีที่เคยมาคุยให้ท่านผู้ฟังฟังเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญมากมีไม่กี่คนแล้วนะครับ ในในเมืองไทยเรื่องอาเซียนนะครับหลังจากดรสุรินทร์พิศสุวรรณเสียไปเนี่ยก็ก็เหลืออยู่ไม่กี่คนละ นะครับก็ก็จะรู้ดีว่าท่านถนัดคอมันเนี่ยเป็นหนึ่งใน หนึ่งในคนสำคัญในการก่อตั้งอาเซียนแล้วยืนยันด้วย นักวิชาการระดับโลกอย่างเช่นนายอามิตาฟอาชญา ซึ่งอยู่ที่อเมริกานะครับอยู่ที่มหาลัยที่อเมริกาเขาเพิ่งไปค้นพบจดหมายของทูตอังกฤษนะครับที่เขียนไปยัง เมืองหลวงออกไปจากกรุงเทพเนี่ยครับ ของทูตทูตที่ชื่อว่าเมเร่เนี่ยนะครับ ในช่วงที่มีการก่อตั้งอาเซียนว่าไทยนี่แหละอยู่เบื้องหลังแต่ไม่ค่อยพูดมากไม่ค่อยโชว์ตัวแต่ไทยได้อยู่เบื้องหลังเพราะได้ประโยชน์มหาศาลพอก่อตั้งอาเซียนก็สามารถเอาเพื่อนนี่แหละมายันคอมมิวนิสต์ไว้ได้ไม่ล้มเป็นทฤษฎีโดมิโน คืออันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับสั้นๆว่า เวลาคบกับใครก็อย่าไปทะเลาะกับเขาถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ไม่อย่าไปอย่าเพิ่งไปเลือกข้างถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราก็ทำมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้พรรคพวกจะเรียกร้องให้ไทยเลือกข้างอยู่เรื่อยแล้วก็ให้เลือกข้างเร็วหน่อย อย่างเช่นสิงคโปร์ก็เลือกอยู่กับสหรัฐออสเตรเลียก็เลือกอยู่สหรัฐ กัมพูชาก็เลือกอยู่กับจีนอย่างนี้เป็นต้นที่เขาว่ากันนะครับแต่ว่าไทยกับพม่าและอีกหลายประเทศก็ยัง ไม่ยอมเลือกข้างครับก็อยากจะ คบกับทุกประเทศโดยเอาประโยชน์ของประชาชนของประเทศเป็นฐานนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าเขาจะรู้เรียกเราไปร่วมมือกันในกลุ่มการทหารเพื่อต่อต้านใครอันนี้อันตรายนะครับแบบนาโต้เนี่ยอันตรายมาก เพราะว่าถ้ายูเครนไปอยู่กับนาโต้ก็หมายความว่าต้องเผชิญหน้ากับรัสเซียแน่นอนอันนี้เราเราต้องยืนยันว่าเราจะไม่เข้าสมาคมใดๆที่เกี่ยวข้องกับการทหาร ซึ่งอาเซียนก็ใช้หลักนี้มาตั้งแต่แรก ไม่ให้มีการตั้งฐานทัพในอาเซียนไม่งั้นเดี๋ยวจะเลือกฝั่งเลือกค่ายอันตรายเดี๋ยวมันจะไปดูด เอาศัตรูเข้ามา มา ซ่อมบำรุงได้นะครับมาชั่วคราวอย่างเช่นมาซ้อมรบคอปโกได้ และเวลาซ้อมรบคอปโกที่สหรัฐมาเราก็เชิญจีนมาด้วย เชิญจีนมาสังเกตการก็จบไม่มีปัญหา สหรัฐก็ชอบเลยครับจริงๆแล้วเพราะเขาจะได้แสดงศักยภาพให้จีนเห็น นะครับเขาก็ชอบชอบอวดอ่ะเขาก็ชอบอวดนะครับก็ก็ดีไทยก็เชิญให้อวดไปนะครับก็ก็ก็ทำให้ทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับพอใจในบทบาทของไทยจะสังเกตได้ว่าปีไหนที่ไทยเป็นผู้ประสานงานในอาเซียนเนี่ยทั้งสหรัฐทั้งจีนเนี่ยจะค่อนข้างถ้อยทีถ้อยอาศัยกับไทยไม่เหมือนบางประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักธรรมดาแล้วต้องดูประเด็นที่สองว่าแต่ละประเทศเนี่ยมันประโยชน์จริงๆมันอยู่ตรงไหน สหรัฐเนี่ยเราส่งสินค้าไปเยอะมาก
ค่ะ
เราเป็นหนึ่งในสิบห้าประเทศที่ได้กำไร มโหฬารเลยเป็นหมื่นหมื่นล้าน เหรียญสหรัฐเลยนะครับเมื่อก่อนโควิดเนี่ยนะครับเราเราเราทำสินค้าพอตัวเก่งบางคนก็บอกว่าไม่ได้เก่งมากเหมือนจีนนะครับราคาแพงแรงงานแพงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ส่งไปอเมริกาเนี่ยนะครับสินค้าเกษตรสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย ได้กำไรเยอะสหรัฐต้องการที่จะเรียกร้องว่าเบาๆหน่อยซื้อของเขาบ้างนะครับอย่าใช้แรงงานเด็กนะอย่าใช้แรงงานเถื่อนนะนะครับอย่าค้ามนุษย์นะเขาก็สร้างมาตรฐานขึ้นมาแต่อันนี้เป็นสัญญาณว่าเขาสนใจเราแล้วเขาก็เขาก็อยากจะให้เราซื้อของเขามากขึ้นก็ต้องเจรจาต้องพูดคุยอาวุธเขาแพงของเขาแพงนะครับแต่ว่าหลายอย่างก็เป็นประโยชน์กับคนไทย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขามีเทคโนโลยีการแพทย์สูงมาก นะครับเอามาใช้กับคนไทยก็ดีนะครับวัคซีนเขาก็คนไทยก็ชื่นชอบอยากจะฉีดวัคซีนเขานั่นแหละไม่รู้คุณศิริวรรณฉีดวัคซีนของประเทศไหนนะครับแต่หลายคนก็อยากฉีดวัคซีนของฝรั่งแหละ
ขออนุญาตไม่เปิดเผยดีกว่าเดี๋ยวเป็นความขัดแย้งค่ะอาจารย์
แน่นอนครับเปิดเผยก็ขัดแย้งเลยนะครับแต่จริงๆมันก็มาตรฐานเดียวกันแต่ความคิดของคนก็จะต่างกันนะครับแล้วก็ในบางในบางลักษณะก็อาจจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่อง
ค่ะ
ในในเรื่อง ผลิตภัณฑ์เหล่านี้บ้างบางส่วนนะครับแต่ก็มีมาตรฐานขั้นต่ำที่ ดับเบิลยู เอช โอ สหประชาชาติองค์การโลกองค์การอนามัยโลกต่างๆก็รับรองแต่ทั้งหมดเหล่านี้ ก็ต้องเลือกว่าเราจะคบกับเขา จะเอาประโยชน์อะไรแต่พูดอย่างนี้บางทีมันก็กระดากปากแต่จริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันคบกันด้วยต้องผลประโยชน์ของคนไทยของประเทศไทยเรื่องการค้าเรื่องตลาดเราอยากจะได้ นะครับเราอยากจะให้อเมริกามาลงทุนในบ้านเราเยอะๆซึ่งเขาไม่ค่อยมาเราก็ต้องเรียกเราให้มานะครับมาลงทุนที่
ค่ะ
นะครับทางฝั่งภาคตะวันออกเนี่ยนะครับที่
อี อีซีเหรอคะ
เขตเศรษฐกิจใหม่ของเราใช่ครับเพราะว่าจีนจะมาลงทุนในเขตดาราสาครตั้งแต่เกาะกงยาวเหยียดลงไปนะครับหลายแสนไร่เนี่ยนะครับ เงิน สี่ห้าพันล้านเหรียญ นะครับยูโรเนี่ยโหมโหฬารเลยจะสร้างสนามบินใหญ่กว่าสุวรรณภูมิอีก จะสร้างท่าเรือน้ำลึก
ใช่ค่ะ
ลึกกว่าแหลมฉบังเอง
ท่าเรือเรียง
เรือสองแสนตันจะจอดได้ด้วยแทนที่จะห้าหมื่นตันตอนนี้คือทั้งหมดเหล่านี้เราก็ต้องดูว่าอเมริกันจะมาลงทุนด้วยไหมจะได้จะได้เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดแถวนั้นนั่นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราต้องระวังส่วนเรื่องการชวนเราไปรบกับใครนี่เราต้องไม่เอา
ค่ะ
นะครับ ลาดตระเวนร่วมกันเพื่อความปลอดภัยทางทะเลได้ นะครับแต่จะส่งกองกำลังไปรบเนี่ยคิดดีๆรอบที่แล้วส่งไปรบกับเขาที่อิรักเนี่ยนะครับตายไปหลายคนนะครับตายไปคนสองคนทหารไทย นะครับโดนระเบิดพลีชีพนะครับก็น่าเสียดายครอบครัวเหล่านั้น
ค่ะ
นะครับแต่บางคนบอกอาจารย์ไม่ได้รบนะเราไป เราเราแค่ไปสร้างทางเราแค่ไปช่วยเขาแต่เขารบกันอยู่ครับ เขารบกันอยู่ก็กลายเป็นว่าเราอยู่ในสมรภูมิโดยปริยาย คราวนั้นเราก็ไปเองนะครับเพราะเขาชวนเราไปออกเงินเองนะครับแล้วก็หวังว่าเขาจะได้เห็นความสำคัญของเรานะครับอันนี้ก็อาจเป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ดี
ค่ะ
ถ้าอเมริกันกวักมือเรียกเราไปรบอีกก็ต้องระวังให้ดี นะครับแต่ว่าเรื่องการค้าเนี่ยก็คงจะต้องเน้นมากขึ้น เรื่องการทำให้คนไทยไปบ้านเขาสะดวกขึ้น อยู่ได้ ดีขึ้นเขาออกเมืองได้ง่ายขึ้นก็ต้องเจรจา
ค่ะ
นะครับเรื่องเหล่านี้ส่วนของจีนก็ต้องเจรจาหลายเรื่องเราขาดเราขาดดุลการค้า เราก็อยากจะให้เขาซื้อสินค้ากับเรามากขึ้น ส่งนักท่องเที่ยวมาให้มากขึ้นซึ่งยังไม่ค่อยมาช่วงนี้ นะครับแล้วมาลงทุนจริงๆจังให้กับบ้านเรามากขึ้นแบบญี่ปุ่นทำ ส่วนญี่ปุ่นนี่ก็ดีอยู่แล้วแต่ต้องหนุนให้ดีขึ้น ต้องหนุนให้อย่าย้าย นะครับฐานการผลิต
ย้ายฐานการผลิต
ออกไปมากนักแต่ว่ามันก็เป็นกลไกตลาดนะครับแต่ว่าก็ต้องถ้าย้ายไปแล้วก็ต้องเอาฐานใหม่มาซึ่งเขาก็พยายามเอามาแล้วนะครับเพราะว่าการผลิตของญี่ปุ่นที่อยู่ในจีนเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะโดนสงครามการค้ากับสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะต้องรีบเปิดประตูเลยว่าเอาโรงงานญี่ปุ่น เข้ามา อย่างเช่น ไอ้จอมือถือของจีนราคาแพงๆเนี่ยจริงๆมันคือจอของญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
คุณศิริวัลฮะเพราะว่าจีนก็ยังผลิตจอมือถือขั้นสูงไม่ได้ญี่ปุ่นเขาผลิตให้
ค่ะ อืม อืม
ไต้หวันผลิตให้ นะครับก็ต้องเอาจอโรงงานเหล่านั้นนะที่ไฮเทคมากๆเนี่ยมาอยู่เมืองไทยซึ่งก็มาบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือของอเมริกันราคาแพงๆมากๆเนี่ยนะครับซึ่งคุณศิริวัลอาจจะซื้อมาแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกใช้จริงอาจจะแค่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคามันนะครับแต่ว่า
ฟังก์ชันเยอะ
ครับฟังก์ชันมโหฬารเลยทำได้พิสดารเลยนะครับ
แต่ใช้ไม่ครบ ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราใช้น้อยแต่ไอโรงงานพวกนั้นมาอยู่เมืองไทยแล้วนะครับถ้าเปิดดูข้างหลัง
โอ้เป็นข่าวน่ายินดีค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ต้องเรียกให้มามากขึ้น นะครับ แล้วสุดท้ายก็คงจะต้องหากรอบใหม่ๆนะครับที่เขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมในความร่วมมือใหม่ๆ เอเปก อาเซอะไรพวกนี้นะครับอาเซียนบวก อาเซียนบวกหนึ่งบวกสามเชิญพวกนี้เข้ามาอยู่ในกรอบ อยู่ในกติกาสากลมากขึ้น
ค่ะ
ตราบใดที่พวกนี้อยู่ในกติกาสากลมากๆเนี่ยมันจะปลอดภัย และมันจะต่อรองกันง่ายถ้าเราไปต่อรองกับจีนประเทศเดียวก็ยากถ้าจีนมาคุยกับเราสิบประเทศในลักษณะของอาเซียนบวกหนึ่งก็คือจีนกับอาเซียนมันก็จะง่าย
ค่ะ
ดีกับเรา
อืม
เราก็ต้องจัดเราก็ต้องจัดเวทีพวกนี้ให้ได้แล้วก็หนุนให้มีการพบกัน
ค่ะ
คนทั่วไปบอกว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์อะไรเห็นจับไม้จับมือกันแปลกๆยืน นะครับประชุมก็แพงต้องต้องไปเหมาโรงแรม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับประชุมออนไลน์นี่ครับอย่าไปไกลไม่ต้องไปไกลประชุมออนไลน์เนี่ยดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปเหมาชั้นโรงแรมไม่ต้องไปเหมาเครื่องบินนะครับสุ่มเสี่ยงอีกนะครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่าประชุมบ่อยๆจัดระเบียบ การร่วมมือให้ชัดเจนจัดกลุ่มให้ชัดเจนไอ้กลุ่มการทหารเรื่องเรือดำน้ำนิวเคลียร์เรื่องควอด
ค่ะ
ที่จะไปถ่วงดุลจีนอะไรนี่ผมว่าห่างๆไว้ก็ได้ เพราะว่าถ้าไปเข้ากลุ่มเขาแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไปถ่วงดุลกับจีนหรือว่ากองกำลังของสหรัฐที่อยากจะให้เราเข้าไปร่วมมากๆในลักษณะของนาโต้เนี่ยเราก็ห่างๆไว้หน่อยก็ได้
ค่ะ
แต่ความห่างนี้มันก็จะต้อง ยอมรับอย่างหนึ่งนะครับคุณศิริวัลครับ ว่าทั้งสองประเทศนี้ก็บอกว่าไทยไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะอะไรนะฮะ
เขาต่อว่าเหรอคะ
ซินเซียไม่ค่อยจะจริงใจ
ว้าว
ไทยเนี่ยไทยเนี่ยไม่ค่อยจะ อะไรอ่ะ ไม่ค่อยจะ เอ่อ เข้มแข็งเข้มข้นในความร่วมมือดูห่างเหินดูมีระยะก็ต้องทำใจนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลามีคนมาจีบคุณศิริวัลคุณศิริวัลเฉยๆ ก็ดี อะไรเงี้ยไม่มีค่าถ้าตื่นเต้นไม่มีอะไรบางคนจีบบางคนก็อาจจะเสียกำลังใจก็ได้ แต่ก็
หมดแรง
แต่ก็เป็นความปลอดภัยของเราใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ใช่
แต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้เราก็ต้องรักษาสมดุล ไว้แล้วก็รักษา แนวทางการทูตไทยที่เอาความปลอดภัยไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวรอดนะครับแต่ว่าแนวทางนี้ทุกคนรู้หมดแล้วก็อาจจะยากขึ้นหน่อย
โอ้อาจารย์พูดดีจังเลย เพราะว่าเรามักจะพูดเสมอว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีในทุกความเปลี่ยนแปลงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองประเทศไทยก็รอดปลอดภัยมาแล้วก็ด้วยพระปรีชาสามารถของกษัตริย์หลายๆพระองค์ที่บางนักวิชาการก็นำมาพูดให้เราฟังอาจารย์มันมีข่าวด้วยนะคะว่าล่าสุดที่ประชุม จี ยี่สิบ เนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนกับกับกับสหรัฐเขาเจอกันรัฐมนตรีจีนเขาก็บอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจีนเขาบอกเลยว่าเนี่ยมันมีการสื่อสารผิดๆตั้งแต่รัฐบาลชุดทรัมป์ทำให้เกิดความไม่เข้าใจแล้วก็เศรษฐกิจของจีนสหรัฐก็เลยดูจะห่างไกลกันเขาคงต้องพูดคุยแต่ในมุมหนึ่งที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบลิงเคนมาไทยเขาก็พูดถึงเรื่องว่าอย่างที่อาจารย์พูดเลยดูเหมือนจะมีระยะห่างแล้วเราก็ไม่เข้มข้นล่าสุดก็มีข่าวของ Voice of Asia ก็ลงเลยว่าการเยือนอย่างเป็นทางการของไทยเนี่ยที่ไทยเนี่ยแอนโทนีบลิงเคนบอกว่า การปราบปรามนโยบายผู้เห็นต่างของรัฐบาลเมียนมาแล้วก็เรียกร้องสมาชิกอาเซียนให้กดดันซึ่งอาจารย์ก็พูดไปตอนต้นแล้วว่าถ้าเขาชวนให้ไปทะเลาะกับใครหรือไปแสดงแสนยานุภาพทางทหารเราไม่ควรเพราะมันเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์ในคำว่าเปลี่ยนผ่านที่อาจารย์พูดตั้งแต่ตอนต้น การวางการเดินต่อของประเทศไทยในภาวะผันผวนทั้งพลังงานทั้งอาหารและก็ค่าครองชีพ มีมิติไหนบ้างคะในมุมความมั่นคงที่อาจารย์ประเมินว่าไทยเรายังมีจุดเด่นๆหรือว่ามีทางเดินที่แข็งแรงอยู่เชื่อว่าผู้ฟังฟ้าใสอยากรู้ตรงนี้เหมือนกันจะได้เห็นฟ้าใสๆค่ะอาจารย์
ครับ ประเด็นแรกก็คืออย่างที่ได้เรียนนะครับว่า วิถีไทยเนี่ยมันเป็นวิถีที่ไม่ขัดแย้งกับใคร นะครับเป็นวิถีที่ให้เกียรติแล้วก็ยอมรับความแตกต่างนะครับ กับนานาชาติมาโดยตลอดทำให้เรา รักษาเอกราชรักษาอธิปไตยเป็นวิถีที่ผู้นำไทยคนที่อยู่ในกระทรวงการต่างประเทศของไทยและคนไทยโดยทั่วไปเนี่ย นะครับมีความ โดดเด่นนะครับก็คือมีความรอมชอมปรองดอง นะครับ ถือทางสายกลางพอดีพอดีพอเพียงไม่มากไม่น้อยไม่สุดโต่งอันเนี้ยทำให้คนคบกับเราสบายใจว่าไทยเราไม่สุดสุดโต่งสุดกู่แน่ แต่ว่าบางครั้งก็ก็อาจจะแกว่งไปบ้างอย่างเช่นไปคบกับญี่ปุ่นในช่วงสงครามทำให้เราเดือดร้อนไปคบกับอเมริกันเปิดบ้านให้สร้างฐานทัพ นะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนแต่ว่ามันก็เป็นระยะสั้นๆแล้วก็เราก็มีเหตุผลสำคัญ ก็คือต้องเอาตัวให้รอดนะครับเพราะว่าคอมมิวนิสต์ช่วงนั้นก็ประกาศจะล้มประเทศไทยจะล้มรัฐบาลจะล้มนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์วิทยุแดงคอมมิวนิสต์เนี่ย พูดทุกคืนว่าให้ล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เงี้ยเราก็เราก็สู้ไม่ไหวเราก็ต้องมาให้อเมริกันมาช่วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ วิถีไทยนะครับแล้วก็ที่ตั้งของไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ตั้งที่เป็นสะพานเชื่อม นะครับวิถีไทยนี่ก็คุยกับเมียนมาได้อเมริกันคุยไม่ได้ นะครับก็ต้องคุยผ่านเราก็พยายามมาเรียกร้องให้เราคุยในภาษาอเมริกันเราก็ต้องคุยภาษาเราครับเราไปคุยภาษาอเมริกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก แต่ว่าเราก็ต้องสื่อสารไปกับเมียนมาว่าจะต้องยุติความรุนแรงซึ่งเราก็สื่อสารไปแล้วผ่านอาเซียน จะต้องอย่าให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยมัน นะครับมันหนักหนาสาหัสแล้วก็จนจนทำให้ทุกคนเดือดร้อนอาเซียนเดือดร้อนไทยเดือดร้อนแล้วเราก็รับทุกฝ่ายเข้ามานะครับเพื่อพัก ชั่วคราวในยามที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ไม่ให้เขาเคลื่อนไหว โดยการใช้ประเทศของเรานะครับ คนไทยก็ก็ช่วยนะครับก็บินตีลังกาบินเข้ามาแป๊บเดียวประท้วงกันใหญ่ซึ่งก็ดีครับ ซึ่งก็ดีทำให้ทหารตื่นตัวนะครับทหารตื่นตัวแล้วก็ทหารก็อธิบาย พอใจไม่พอใจก็อธิบายให้ชัดเจนก็ดีครับมันก็เป็นเรื่องบทเรียนมันก็เป็นเรื่องการช่วยกันทำงาน นะครับเรื่องความมั่นคงเนี่ยมันไม่มีฝักไม่มีฝ่ายไม่มีพรรค นะฮะถ้ามันมั่นคงก็ดีกับทุกพรรคทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับแต่ว่า สหรัฐเนี่ยก็จะพยายามที่จะบอกว่าไทยควรจะควรจะเข้าไปกดดันเมียนมามากกว่านี้ นะครับแล้วก็โดยเฉพาะสนับสนุนกองกำลัง นะครับภาคประชาชน ฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมาอันนี้ต้องระวังนี่ต้องระวังนะครับอันนี้มันก็จะละเอียดอ่อนทหารไทยอยู่ตามแนวชายแดนเยอะ ถ้าจะช่วยก็อาจจะทำให้เกิดการบานปลายวุ่นวาย นะครับแต่ว่า ต้องรักษาถ้าจะไม่ทำอะไรเลยมันก็อาจจะแปรปรวนก็ต้องรักษาความสงบไว้ตามแนวชายแดนต้องสื่อสารกับทุกฝ่ายรวมทั้งฝ่ายชนกลุ่มน้อยว่าไม่ให้ใช้ไทย แล้วเป็นฐานไม่ให้ลุกล้ำเข้ามานะครับแล้วก็ไปเน้นเรื่องการช่วยเหลือทางด้านสิทธิมนุษยชนด้านมนุษยธรรม นะครับเรื่องวัคซีนเรื่องยารักษาโรคนี่ต้องรีบทำเราส่งไปบ้างแล้วนะครับแต่จะต้องส่งให้มากขึ้นก็เดือดร้อนจริงๆ นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆที่สหรัฐต้องการนะครับให้เราซื้ออาวุธก็ดีตอนนี้คนไทยไม่ค่อยมีสตังค์รัฐบาลก็ต้องระวัง นะครับ เราก็เห็นด้วยในหลักการว่าต้องปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย และต้องทำให้เป็นระบบนะครับก็ก็ให้กำลังใจคนที่ต้องทำแต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านก็เดือดร้อนมากก็จะโกรธจะไม่พอใจ ก็ต้องอาจจะต้อง ยืดเวลาไปบ้างนะครับเตรียมการบ้างนะครับแล้วก็ขอชะลอการจ่ายการซื้อนะครับไม่มีเงินช่วยเหลือเงินกู้พิเศษที่สหรัฐ ให้เรา ในบัญชี ซื้อเหล่านี้ก็ใช้เงินของสหรัฐนั่นแหละซื้อซื้อของสหรัฐเองก็ได้นะครับมันอยู่ที่การเจรจา
อันนี้อันนี้น่าสนใจค่ะอาจารย์
นะครับ ครับครับแล้วก็พยายามเจรจาจ่ายให้ช้าที่สุดเขามีเงินเยอะไม่ไม่ห่วงหรอกเขาอยากจะได้สัญลักษณ์ว่าไทยเนี่ยใกล้ชิดกับเขาด้วยทางการทหารใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วจะได้ข่มขวัญคู่แข่งเขาก็แล้วแต่แต่ว่าใช้เงินเขาแหละชื้อแล้วก็ทวงจ่ายให้ช้าที่สุดแล้วถ้าไม่จ่ายเป็นเงินก็จ่ายเป็นของเขาจะเจรจาได้แล้วนะครับเราจะจ่ายเป็นกุ้ง
ค่ะ
ตอนนั้นเราจะไปซื้อ
อ๋อเหรอคะ
เอฟ สิบแปด เราจะจ่ายเป็นกุ้งแทน สหรัฐก็บอกเขาไม่กินกุ้งแบบนี้เยอะเขาก็เลยให้ญี่ปุ่นซื้อแทนก็ทำได้ทำมาแล้วนะครับกองทัพอากาศไทยเนี่ยเก่งมากทำมาแล้ว
โอ
ตอนที่จะซื้อตอนที่จะซื้อ
้
เอฟ สิบแปด เราก็ไม่ได้มีเงินมากตอนนั้น นะครับ
ค่ะ
เราก็บอกว่าเราเราขอจ่ายเราขอจ่ายเป็นเขาเรียกว่า barter เราขอจ่ายเป็นอย่างอื่นสินค้าเกษตรเรามีเยอะแต่แล้วก็ดูว่าเออก็เยอะแต่ว่าโควต้าเต็มแล้วไม่เอาแต่เขาไปให้ญี่ปุ่นขอซื้อแทนเรา
ค่ะ
ได้ครับได้
เข้าใจแล้วค่ะ
เรื่องแบบเนี้ยก็พยายามคิดให้เยอะๆนะครับเอานักเจรจาการค้าการลงทุนมาช่วยกองทัพอากาศซื้อของก็ได้นะครับแทนที่พวกเราเนี่ยซื้อของบางทีเราก็ไม่ค่อยเก่งมากต้องเอานักเจรจาการค้ามาช่วย นะครับก็จะได้ของดีราคาถูก แถมอะไรฮะแถมไม่ต้องจ่ายเงินเยอะเพราะอะไรฮะเพราะเขาอยากจะ จีบเราเขาอยากจะบางทีรำคาญมากแถมให้เลย นะครับยังไม่ซื้ออย่าง เอฟ สิบหก บางทีก็แถมให้ซื้อไม่กี่ลำก็แถมให้อีกเพราะว่าการซื้อก็ทำให้เราต้องพึ่งพิงเขานะครับ ต้องทำให้ เราเชิญผู้เชี่ยวชาญเขามาฝึกให้เรามาอยู่บ้านเรานี่ก็ชอบตรงนั้น
ค่ะ
ซื้ออะไรอีกหลายสิบปีชอบมาก
ค่ะ อ่า
นะครับ เรื่องเหล่านี้มันก็เจรจาได้นะครับเจรจาได้แล้วก็ควรเจรจาให้เข้มข้นขึ้นนะครับ
อืม
ตลาดเริ่มเป็นของผู้ซื้อบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเครื่องบินราคาแพง
ค่ะ
เครื่องสูงเนี่ยมันมีไม่กี่เจ้าหรอกครับแต่ว่าก็ยังถือว่าตลาดมันเป็นของ
อืม
ผู้ซื้อ บ้างแล้วนะครับมากขึ้นแล้ว
ค่ะตลาดเป็น
เอ่อส่วน
เป็นของผู้ซื้อมากขึ้นจริงที่อาจารย์บอกเพราะล่าสุดอย่างที่กองทัพรัสเซียเมื่อวานเนาะที่โชว์ข่าวมาว่าได้รับมอบเรือดำน้ำเบลกอโรดลำแรกซึ่งถูกออกแบบให้บรรทุกโพไซดอนโดรนใต้น้ำพลังงานนิวเคลียร์ก็ดูเหมือนว่าอาวุธใหม่ๆจากเทคโนโลยีใหม่ก็จะทยอยออกมาเรื่อยอาจารย์พูดถึงเราเคยส่งทหารไทยไปไปร่วมรบแต่ทหารคือไปช่วยสร้างทางแต่อยู่ในแนวสนามรบก็สูญเสียชีวิตพวกนี้ละเอียดอ่อนหมดเลยนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับต้องระวังนะครับเพราะว่า ชีวิตทหารครอบครัวเขาก็สำคัญมากสำหรับเราถึงแม้ว่าเขามีหน้าที่ที่ต้องรักษาความปลอดภัยแล้วก็ปฏิบัติการต่างๆที่สุ่มเสี่ยง เป็นหน้าที่ปกติอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องตัดสินใจกันให้ดีมันมีผลกระทบทั้งส่วนตัว ทั้งครอบครัวทั้งประเทศแล้วก็ภูมิภาคด้วยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยถือว่าถ้าขยับไปทางไหนเกิดเรื่องพอสมควรอันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบมาก่อนจน มีอยู่ มีอยู่วันหนึ่งนะครับก็ได้มีโอกาสได้ไปรับนะครับรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐคนที่เคยมารบที่ ที่เวียดนามแล้วก็มีชื่อเสียงมากในช่วงประธานาธิบดีทรัมป์นะครับเขาก็ไม่เคยมาเมืองไทยอีกเลยและหลังจากนั้นเขาก็มาในช่วงประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกประเทศไทยเนี่ยสำคัญมากเราก็หูผึ่งสำคัญยังไงเราก็ไม่เคยคิดว่าเราสำคัญขนาดนั้นก็บอกว่าประเทศไทยประเด็นแรกก็คือว่าตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ทาง ทางความมั่นคงเนี่ยไม่ค่อยผิดพลาดอะไร นะครับ ในวงเล็บผมอ๋อผมเข้าใจแล้วผมก็บอกว่าอยู่เพราะเราอยู่ข้างผู้ชนะทั้งนั้นเลยนะครับก็ตัดสินใจไม่ค่อยผิดพลาด
อยู่เป็น
ครับถ้าไทยตัดสินใจไปทางไหนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายว่าไทยไทยก็คงเห็น ว่ามีแนวโน้มที่จะชนะอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้เราตัดสินใจช้าหน่อยแล้วเราก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเรามีปัญหาภายในเยอะแต่ต่างข้างนอกเขามองเข้ามานะครับรัฐมนตรีกลาโหมเจมส์แมททิสเขาพูดอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นเวลาเขาพูดให้กับผู้ใหญ่ของคนไทยฟังว่า ว่าหนึ่งประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่เชี่ยวชาญชำนาญในการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยผิดอันนี้ก็ต้อง ขอบคุณผู้นำของเราขอบคุณ โชคดีของเราที่มีพระประมุขที่เก่งนะครับมาโดยตลอดในเรื่องการต่างประเทศนะครับอย่างที่เราเห็นแล้วในในในทุกราชการในช่วงหัวเรียวหัวต่อในช่วงล่าอาณานิคมและช่วงอื่นๆนะครับช่วงที่เราต้องตกเป็นเมือง ขึ้นของ ของประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั้นนะครับ อันนี้เขาบอกข้อแรกก็คือว่าทางยุทธศาสตร์ในไทยมีความเชี่ยวชาญในการตัดสินใจและตัดสินใจไม่ค่อยผิดประเด็นที่สองก็คือว่า ไทยเนี่ย นะครับให้เกียรติเพื่อน ให้ความสำคัญกับเพื่อนมาก นะครับ ให้ให้ความสำคัญกับเพื่อนคบไทยเนี่ยสบายใจผมก็พยายามแปลว่าแสดงว่าเราเสียเปรียบเขาได้เปรียบหรือเปล่าเขาถึงสบายใจ ผมก็พยายามคิดในแง่ร้ายนะครับแต่ก็เขาก็ เขาก็ดูจริงใจมากว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่คบธรรมดาไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์มันมีความเป็นเพื่อนลึกซึ้งมันผูกพันกัน อันนี้มันเป็นมันเป็นแบบไทยๆซึ่งเราก็ต้องฟังดูว่าเออเขาคิดอย่างนั้นอยากมาเมืองไทย มาแล้วสบายใจคนไทยไม่ค่อยมีลวดลายอันนี้ดีเปล่าไม่ทราบนะผมนี่ผมพูดเองคนไทยไว้ใจได้ ต่างการต่างประเทศนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันต้องมีลวดลายมันต้องไว้ใจไม่ได้
ค่ะ
มันมันแต่ว่าพอเขาพูดอย่างนั้นก็ชมเราเราก็อาจจะบอกอืม มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามาหาเราอยากประชุมอยากประชุมให้เราจัดเพราะเราไม่สอดไส้
ค่ะ
นะครับไปประเทศอื่นสอดไส้ประธานเจ้านู่นเอานี่ของคนไทยเงียบเรียบร้อยเกรงใจมันดีกับเราจริงๆป่ะคุณสิริวัลผมไม่แน่ใจต้องไปคุยกับคนรุ่นใหม่ๆ นะครับแต่ว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
มาเมืองไทยประเทศไทยให้เกียรติให้ความสำคัญกับทุกประเทศ
ค่ะ
นะครับเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับเราไม่เป็นไร เราไปให้ความสำคัญกับเขาบางทีบางคนบอกมากไปไปยืนรอข้างรถเขามากไป นะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นวิถีไทยนะ
ค่ะ
ว่าให้เกียรติมากๆก็ไม่รู้ผมว่าต้องต้องไปดูไปคุยกันบางคนก็รู้สึกแล้วว่าประเทศไทยต้องมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าจะจะต้องไม่อย่างนู้นอย่างนี้ก็ก็ก็ฟังไว้ฟังไว้นะครับเพราะคนที่วิจารณ์ก็ถือว่าดีแล้วก็สามก็คือว่า
ค่ะ
อ่าสุดท้ายนอกจากเราตัดสินใจไม่ค่อยผิดพลาดนะครับแล้วก็เราก็ให้เกียรตินะครับ ความร่วมมือของไทยในหลายรูปแบบเนี่ยดีกับทุกฝ่าย
ค่ะ
ดีกับดีกับทุกฝ่าย นะครับแล้วก็ในที่สุดก็ ก็มาโดยวิถีไทยก็คือพบกันครึ่งทาง หลายเรื่องแล้วนะครับเจรจาไปเจรจามามีไทยอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมเนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นดีขึ้นมาพยัคฆ์ทมิฬอีแลมเนี่ยนะครับศรีลังกาที่วุ่นวายสงครามกลางเมืองมาเจรจาโดยไทยเป็นเจ้าภาพหลายครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนก็คนก็สิบอกอาจารย์ บ้านเราภาคใต้ยังแก้ไม่ได้เลยไปแก้คนอื่นนะครับแต่ว่ามันก็ต้องทำคู่กันไปหมดนะครับอันภาคใต้ก็ต้องยอมรับว่าต้องแก้มากกว่านี้ต้องคุยกันมากกว่านี้
ค่ะอาจารย์
ระหว่างที่ยังทำได้ไม่มากก็คุยกับคนอื่นเข้าไป
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
ก็ หลายกรณีไทยก็อยู่ตรงกลางเชื่อมโยงเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยคุณกวีทราบดีเขามาพบกันมาเจอญาติกันเขาเป็นญาติกันนะครับ เขามาพบกันเมืองไทยนะครับเมืองไทยนี่เป็นแหล่งพบของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้พบที่อื่นไม่ได้นะครับต้องมาพบเมืองไทยเพราะว่าเราดีกับทั้งสองประเทศ
ค่ะ
บางบางประเทศเนี่ยไม่รู้ยังไงเกาหลีเหนือไปสังหารคนของเขา ที่สนามบินเอายาพิษไปป้ายโอ้ยมาเลเซียโกรธใหญ่เลยบอกคุณมาทำอย่างนี้กับประเทศเราได้ยังไง
ค่ะ
นะครับของเราไม่มีนะครับมาพบกัน
ค่ะ
ในขณะนี้ยังไม่มีต่อไปผมก็ไม่รู้ยังไงแต่ว่าขณะนี้มาพบกันแลกเปลี่ยนนะครับ กันทั้งญาติสองฝ่ายเนี่ยก็มาใช้เมืองไทยเยอะ จนเกาหลีเหนือต้องการขยาย นะครับ สถานทูตนะครับต้องการซื้อของไทยมากขึ้นแต่ไม่ค่อยมีสตังค์ นะครับก็ติดหนี้เราอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ก็ ก็ก็ทำให้คนไทยเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นสะพานที่ที่กระทรวงต่างประเทศบอกครับว่าเป็นสะพานเป็นเป็นเป็นบริดจ์ ให้กับทุกประเทศคือถ้ามาอยู่ในกรอบเราอย่างเช่น แอคเมก เนี่ย แอคเมก ใช่ไหมครับก็คือ ลุ่มน้ำนี่แหละครับ เจ้าพระยาอิรวดีแม่โขงพม่าไทย เวียดนามนะครับแอคเมกเนี่ยตั้งขึ้นมาสมัยท่านนายกทักษิณ นะครับแล้วก็เอาไทยเป็นฐานในการที่จะเชื่อมโยงสามลุ่มน้ำและในที่สุดตอนนี้พัฒนามาว่าเราสามารถไปเอาเงินอเมริกันไปเอาเงินฝรั่งไปเอาเงินจีนไปเอาเงินญี่ปุ่นมาแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านเราพัฒนาลุ่มน้ำโดยมีไทยเป็นคนทำแผนมีไทยเป็นคนแจกจ่ายเงินนี่สำเร็จมากแอคเมกมีวิทยานิพนธ์หลายฉบับแต่คนไทยไม่ค่อยรู้
ค่ะ
เพราะชื่อแอคเมกมันเหมือนเหมือนกับชื่อร้านยา นะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ฮิตติดตลาดนะครับมันไม่เหมือนอาเซียน แต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นสูตรสำเร็จว่าไทยเป็นเจ้าภาพเป็นคนกลาง แล้วก็ประสานงาน สามสี่ ประเทศทำงานทำโครงการไม่ซ้ำซ้อนแล้วทุกคนก็ยินดีให้เงินไทย นะครับไปเป็นคล้ายๆกับแกนกลางในการแจกจ่ายงบประมาณแล้วก็มั่นใจว่ามันไม่ไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสูตรของประเทศไทยที่จะต้องทำต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ทำให้เรารู้สึกเห็นฟ้าใสๆจริงๆเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดพายุล้อมรอบตอนนี้อะไรนะเราอยู่ในช่วงฤดูฝนฤดูมรสุมอุตุก็เตือนว่า สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นี้พายุจะซัดหนักหนาทีเดียวแต่ดูเหมือนว่าวิถีไทยวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศที่เดินเกมหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆองค์กรที่มีความสำคัญสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็องค์กรผู้นำรัฐในบางช่วงที่เดินได้ถูกที่ถูกเวลาหรือแม้กระทั่งกลุ่มล่าสุดที่อาจารย์พูดถึงที่ประชุมกันไปหมาดๆก็คือกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงล้านนาอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะก็ออกมาหลายเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยประเทศไทยเองไม่ใช่ประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ไม่ได้เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลกแต่เรายังดำรงอยู่ได้แค่ติดขัดว่าปัญหาความมั่นคงภายในที่ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะแก้ได้เหมือนที่แก้ให้ชาวบ้านเขานะอาจารย์นะ อาจารย์อยากฝากอะไรสำหรับเป็นวิธีคิดให้ผู้ฟังชาวฟ้าใสไปสิบวันสั้นๆหนึ่งนาทีค่ะ
ครับก็ต้องตั้งหลักกันให้ดีๆในช่วงเปิดประเทศนะครับอันดับแรกสุดคือ ให้ให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคทั้งหลายแหล่นะครับปลอดภัยจาก เรื่องภยันตราย มีสุขภาพอนามัยเข้มแข็งก่อนนะครับแล้วก็การเปิดประเทศก็ต้องระมัดระวัง นะครับ ค่อยเป็นค่อยไปเร่งรัดในบางเรื่องให้เหมาะสมกับยุคใหม่นะครับแล้วก็เรากำลังเข้าสู่ฤดูกาลการเลือกตั้งก็อย่าให้รุนแรงนะครับในการใช้สิทธิ์ของเราซึ่งเป็นโอกาสดีคนจะชอบ นะครับที่จะมีการเลือกตั้งแล้วก็หลังเลือกตั้งก็จะได้รัฐบาลใหม่นะครับซึ่งจะทำให้ประเทศเนี่ยเข้าสู่ระบบที่ปกติมากขึ้นนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีการประชุมใหญ่อย่างเช่นเอเปกก็ต้องช่วยดูแลความปลอดภัยอย่าให้ใครมาทำอะไรแปลกๆทำให้แขกของเราไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะผลักดันให้การประชุมเนี่ยให้ประเทศไทย มีบทบาทสูงขึ้นพอคนเห็นไทยในเวทีแบบนี้ก็จะมาเมืองไทยจะมาเที่ยวจะมาลงทุนนะครับมันเป็นผลพลอยได้ที่สำคัญครับก็ทั้งหมดเหล่านี้ก็ก็ให้กำลังใจกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอยู่เยอะตอนนี้นะครับแต่ว่าไม่พอหรอกครับต้องให้คนไทยช่วยทุกคนจะช่วยแล้วก็จะทำให้การเปลี่ยนผ่านมันราบรื่นกว่าหลายประเทศครับ
กราบขอบพระคุณมากๆแทนคนฟังทั้งประเทศชาวฟ้าใสบายสิริวัลที่วันนี้รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านความมั่นคงท่านให้มุมมองความมั่นคงโดยเฉพาะวิธีคิดครั้งต่อไปเดือนต่อไปอาจารย์คงมีสิ่งดีๆมาฝากพวกเราอีกขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะสวัสดี
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดี